คาโอริ
ค่ะ
เออ
คุณยูยะ
เออ
เชิญค่ะ
เอ๋
ลองกินสักคำดูนะคะ
เออ
ถ้าเราแลกกันกิน แป๊บเดียวก็ได้ลองกินจนครบแล้วล่ะค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
อ๋อ
อ๋อขอโทษนะคะ ฉันดีใจมากไปหน่อยที่ถูกเรียกว่าคาโอรินะ เลยเผลอไป
คือผมสิที่ต้องขอโทษนะ งั้นนี่ ช่วงจบจับนำแม่ปิ้งปิ้ง
例えばこの世の全部を滅ぼせる強大な魔法ってさえ。
สวัสดีครับ วันนี้พี่โจจะมานำเมะเรื่องอิสไกเดชิโตสกิริโวเทนิชิตาโอเรวะหรือก็คือ skill โกงไร้เทียมทานสร้างตำนานในสองโลก เรื่องย่อก็คือเทนโจยูยะเป็นเด็กหนุ่มที่เจอความโหดร้ายตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งชีวิตปัจจุบันของเขาก็โหดร้ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม อยู่มาวันหนึ่งเขาได้นึกถึงคำพูดของคุณตา จึงได้ไปเจอประตูสู่ต่างโลก อีกฝั่งของประตูก็คือเขตแดนปีศาจ สถานที่ที่ซึ่งเหล่าปีศาจชั่วร้ายออกอาละวาด ยูยะผู้ที่เข้าสู่ต่างโลกครั้งแรก จึงได้รับ skill สุดโกง ไอเทมสุดโกง และก็ยาวิเศษสุดโคตรโกง เอามาใช้ปราบปีศาจจน level up ขึ้นเรื่อยๆ จากตอนแรกเป็นเด็กหนุ่มอ้วนท้วมสมบูรณ์ สู่เด็กหนุ่มหุ่น perfect หล่อเหลาเอาการปานเทพบุตรลงมาจุติเลย จนอยู่มาวันหนึ่งเขาได้ช่วยชีวิตเจ้าหญิงจากเงื้อมมือปีศาจจนทำให้เขาเป็นที่พูดถึงในแคว้นต่างๆของประเทศ ส่วนในโลกปกติที่เขาอยู่นั้น ก็มีเด็กสาวมากมายรุมจีบเขาอย่างร้อนแรงอีกด้วยและ ก็เลยเป็นตำนานของต่างโลก X โลกปัจจุบัน เด็กหนุ่ม level up ผู้ใช้ skill ของทั้งสองโลกได้ เรื่องราวสุดพลิกผันเปิดฉากขึ้นแล้วนะบัด now จะพูดยังไงดีอ่ะ ถ้าถามพี่โจ๊บพี่โจ๊บว่าพี่โจ๊บชอบความเป็นชอบความแบบพยายามเชื่อมสองโลกเข้าด้วยกันของเรื่องนี้ คือพระเอกเรื่องเนี้ย ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ขออาจจะมี spoil นิดนึง แต่ว่าไม่มากก็คือ พระเอกที่ได้ไปต่างโลกอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าตายไม่ว่าจะเป็นด้วยจากเทพรถบรรทุก หรือว่าจะเป็นเทพมีดของประจำท้องถิ่นการ์ตูนก็เถอะ แต่พระเอกเรื่องนี้ไปโลก อีกโลกหนึ่งได้ โดยการใช้ประตูของคุณปู่ที่อยู่ในประตูลับของบ้านน่ะซึ่งแบบ what <laughs> คุณปู่ไม่เคยคิดจะบอกเรื่องนี้กับหลานเลยเหรอครับ <laughs> แต่ว่าก็พอเข้าใจได้ว่าแบบ ปู่พยายามทำมา อาจจะแบบกักๆไว้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วพอพระเอกได้เข้าไปในโลกนั้นน่ะ ก็ได้แบบได้ทั้งบ้าน ได้ทั้งอาวุธ ได้ทั้งเกราะ ได้ทั้งของกิน ได้ทั้งยา คือแบบ ทุกอย่างมันพร้อมไปหมดอ่ะ มันคือเรียกว่าแบบเป็นการ์ตูนที่พระเอก perfect ทุกอย่างอีกทีนึงเลยก็ว่าได้ จากตอนแรกไม่มีอะไรเลย ในทีเนี้ยพระเอกก็ของเราก็ยังแบบยังตุ้ยนุ้ยอยู่ แต่ทีเนี้ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่อยู่ดีเหมือนมีสัตว์ประหลาดมาบุกบ้าน แต่ดีที่บ้านมี barrier แบบโคตรเทพ คือทำเท่าไหร่ก็ไม่พัง คือต่อยเท่าไหร่ก็ไม่แตก จนแบบพระเอกแบบ หวานหมู ก็เลยเอาหอกปาแม่ง ตายพระเอก level up แล้วทีเนี้ยพระเอกรู้สึกอยากกลับโลกเดิมไงถามว่ากลับได้ไหมกลับได้คิดเอา สะดวกโคตรแถมของที่แบบได้จากโลกเนี้ยเราเอากลับโลกเดิมไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเงินของโลกเรา แบบสมมติคุณจะเดินผ่านประตูเงี้ยเหมือนคุณเข้าธนาคารไปแลกเงิน คุณเดินเข้าธนาคารไปบอกผมเอาหูออกมาขายครับเอ้ยผมเอาหูออกมาครับเดี๋ยวผมจะกลับโลกเดิมแล้วธนาคารก็จะเอาเงินของโลกเดิมให้แล้วก็นี่ค่าหูออกแล้วก็เอากลับไปใช้โลกเดิมเป็นเงินสดไปเลย โคตรเจ๋งอ่ะ แล้วพอพระเอกกลับไปคือ อยู่ดีเซลล์ในตัวมัน โอ้โห กลายเป็น ออกกำลังกายในร่างกายปุ๊บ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 เช้ามาพระเอกผอมตามรูปปกเป๊ะหล่อเท่ผอม สาวกรี๊ดสาวกราดสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าแบบกำลังหาอนิเมะดูอยู่ช่วงเนี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่พี่โจ๊บแนะนำแต่ว่าสำหรับพี่โจ๊บชอบแบบถ้ามี10ก็คงให้สัก7ไม่ก็8เพราะว่าแบบ ถามพี่โจ๊บก็ไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นอะถ้าถามเรื่องที่ว้าวตอนนี้ก็คือมีแค่ oshinoko หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชินั่นเอาแล้วไงอวยคลิปเก่า ไม่ก็นั่นแหละชอบจริงชอบโอชิจริงแต่ว่าเรื่องนี้ก็แบบ มันก็เป็นที่น่าจับตามองเพราะแบบมันเป็นเรื่องที่ไม่นานๆทีจะเห็นว่าแบบพระเอกไปกลับไปกลับกับต่างโลกกับโลกนี้แถมได้เงินสดออกมาเป็นเอาไปใช้ในโลกเดิมโคตรสะดวกอ่ะนี่มันแบบเป็นโคตรอาชีพเด็กติดเกมที่เด็กติดเกมแบบพวก MMORPG ที่กำลังใฝ่ฝันอ่ะคือแบบวันๆตื่นเช้ามาเข้าดันเจียน จิ้ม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 มันแล้วก็เอาตังค์ไปกินข้าวเก็บไว้ซื้ออะไรต่อมีอะไร โคตรสะดวกแถมแบบอุปกรณ์อะไรเราก็มีพร้อมยาเราก็มีข้าวเราก็มีผักเราก็มีบ้านเราก็มี คิดเอา นั่นแหละ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบนานๆทีจะเห็นว่าแบบเป็นโลกสองโลกเชื่อมกันแล้วก็มันสะดวกมากๆแต่เรื่องนี้มันก็จะเป็นแบบโลกสองโลกสลับกันไม่ใช่แค่แบบพระเอกวันๆเอาแต่ไปหานู่นหานี่ที่โลกต่างโลกอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่องราวของพระเอกในการชีวิตประจำวันในรูปแบบที่แบบพระเอกไม่เคยเป็นมาก่อนเพราะ แต่ก่อนพระเอกตุ้ยนุ้ยไงก็เลยแบบทุกคนต่างรุมบูลลี่รุมแกล้งอะไรเงี้ย ไปไหนมีแต่คนมองจนพระเอกแบบชิตเอ้ย เขามองทำไมเอ้ยระแวงเว้ยจะโดนจ้วงมั้ย <laughs> จะได้ไปต่างโลกจริงหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือแบบระแวงไงคนมองปกติไม่เคยมีคนมอง แบบ ไม่รู้ไงว่าตัวเองแบบ หล่อจังอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าตัวเองหล่อไงคิดว่าตัวเองแบบทำอะไรผิดป่าวะคนมองอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย นั่นแหละก็ไปตามดูกันได้กับเรื่อง อะไรนะ <laughs> ลืม เรื่องนี้อิสไก The Cheat Skill วเทนิชิตะโอเรวะหรือชื่อไทยก็สกิลโกงไร้เทียมทานสร้างตำนานใน2โลก ชื่อไทยโคตรเฟี้ยวอ่ะอ้อแล้วก็เรื่องนี้สามารถดูซับไทยแบบฟรีๆได้ที่ BiliBili แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น YouTube ของมุเซไทยแลนด์ ดูฟรีด้วยนะ ไม่ต้องเสียตังค์ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะ เขาจะได้แบบมีต้นทุนซื้อลิขสิทธิ์ให้เรามาดูฟรีอีก ถ้างั้นก็ขอลากันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย ต่อไปจะมารีวิวหรือว่าแสดงความรู้สึกเรื่องอะไรก็ตามดูกันได้นะ